มีหนี้ท่วมหัว อย่าได้กลัว ยืนอธิษฐานหน้าโบสถ์ ยกมือไหว้ขอ เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรม หมดทุกข์ สุขมาแทน ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ ธรรมทาน คติธรรม คำสอนในวันนี้ หนี้สินในอดีต ตามทวงคืน ชีวิตมีแต่หนี้ มีอยู่เท่าไรก็ไม่พอใช้ ต้องนำเงินห้าบาท ยืนหน้าโบสถ์ เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรม หมดทุกข์ สุขมาแทน ว่ากันว่าการเป็นหนี้คือทุกข์แสนสาหัส ประโยคนี้คนไม่เคยเป็นหนี้อาจไม่เข้าใจ แต่สำหรับคนที่เป็นหนี้สินล้นพ้นตัว ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ก็น่าจะเข้าใจประโยคนี้ดีกว่าใคร แม้แต่ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้ายังได้กล่าวถึงเรื่องของการเป็นหนี้ไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนจนไม่มีทรัพย์ของตนเอง ไม่มั่นคง ยอมกู้หนี้ และการกู้หนี้ก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนกู้หนี้แล้วก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ย แม้การเสียดอกเบี้ยก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนจะต้องเสียดอกเบี้ย ไม่ให้ดอกเบี้ยตามกำหนดก็ถูกเขาทวง แม้การถูกทวงก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนถูกทวง ไม่ให้เขาก็ถูกตามตัว แม้การถูกตามตัวก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนถูกตามตัวก็เป็นทุกข์ในโลก คนจนถูกตามตัว ไม่ให้เขาจนถูกจองจำ แม้การถูกจองจำก็เป็นทุกข์ในโลก ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ชีวิตนี้ไม่มีใครอยากเป็นหนี้ แต่ด้วยเหตุผลและวิธีการดำเนินชีวิตของแต่ละคน บางครั้งการเป็นหนี้ก็หมายถึง การอยู่รอด การต่อลมหายใจ บางครั้งปัญหาการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด เวลาที่สมควรจะได้เงิน ก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง หาเงินได้มา ก็มีเรื่องต้องจ่าย ชีวิตไม่ราบรื่น พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน ที่เป็นเช่นนี้ อาจเป็นเพราะกรรมเก่า เราอาจจะเคยโกหก หรือเอาเปรียบใครมา จึงกลายเป็นวิบากกรรม ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าวิธีการแก้กรรม แก้ไขปัญหาหนี้สินเบื้องต้น ที่เราควรทำบุญ ระลึกถึงดวงจิตดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้สินในอดีตให้หลุดพ้น เพราะเราเกิดใหม่แล้ว วิธีการแก้กรรมนี้คือ ให้เราแลกเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท หรือเหรียญสิบบาทก็ได้ค่ะ ถือไว้ในมือ แล้วนำมาอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ ทันว่ายิ่งเราทำบ่อยๆ ยิ่งเราทำบ่อยเท่าไร ก็ยิ่งมีเท่านั้นค่ะ วิธีการนี้แนะนำให้ทำที่หน้าโบสถ์ที่มีพระประธาน เพราะเราต้องขอบารมีพระก่อน แล้วอธิษฐานดังนี้ หากข้าพเจ้ามีกรรม เคยโกง หรือยักยอกทรัพย์ผู้ใดก็ตาม ก็แล้วแต่ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ อาชีพอะไร ท่านก็ว่าไป จะตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้เราก็เอ่ยชื่อพระประธานที่โบสถ์แห่งนี้ที่เรามาทำ ขอให้หลวงพ่อ บอกชื่อหลวงพ่อท่านในวัด และพระแม่ธรณี จะมาเป็นทิพยานว่าข้าพเจ้า มาขออโหสิกรรม จากนั้นก็นำเหรียญที่ถืออยู่ในมือ หรือปัจจัย ใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด ทันว่าเหรียญคือสื่อแทนเราเพื่ออโหสิกรรม จากนั้นก็อธิษฐานเก็บทรัพย์ที่หามาได้ให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน จากนั้นให้เราสวด บทสวด บทอธิษฐาน ขออโหสิกรรม ว่าตามดังต่อไปนี้ บทอธิษฐานขออโหสิกรรม กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวันตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้กระทำล่วงเกินผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาทั้งหลายกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ไกล ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอได้มีความสุข สวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จด้วยเถิด ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ แม้จะมีวิธีการแก้หนี้ที่ดีที่สุด แต่การไม่เป็นหนี้ย่อมดีที่สุดค่ะ ความรู้ทางด้านการเงินที่สำคัญที่จะช่วยฝ่าวิกฤตหนี้ ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงทางการเงินนั้น มีผู้ทำแล้วประสบความสำเร็จ เขาก็ได้บอกว่าจะต้องประกอบด้วยสี่ด้าน มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง รู้หา คือรู้จักตนเอง โดยใช้วิธีความสามารถของตนเอง ในการหารายได้จากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นรูปของเงินเดือน ค่าจ้าง หรือกิจการส่วนตัว ยิ่งประสบความสำเร็จในสายงานที่ตนเองทำ ก็ยิ่งสร้างรายได้ได้มากขึ้น ทำให้ชีวิตมีความมั่นคงทางการเงินได้มากขึ้นด้วย ข้อสอง รู้เก็บ คือการแบ่งรายได้มาเก็บออมในทันที เพื่อเป็นการสร้างวินัยทางการเงินสำหรับเป็นฐานเงินค่ะ เพื่อนำไปสำรองไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน และขยายผลเพิ่มความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ทั้งนี้ก็ควรเก็บออม จัดสรรให้เป็นสัดส่วน ตามเป้าหมายทางการเงินที่ตั้งไว้ ข้อสาม รู้ใช้ คือการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นค่ะ มีเหตุผลในการใช้จ่าย ไม่ใช้จ่ายเกินตัว มีภาระผ่อนในระดับที่ผ่อนไหว เพื่อให้รายได้เพียงพอกว่ารายจ่าย แล้วสามารถนำเงินออมไปขยายผล เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินให้บรรลุผลในวันข้างหน้า ข้อสี่ รู้ขยายผล คือการนำเงินที่ออมไปขยายผลด้วยความรู้ ความเข้าใจ ความเสี่ยงที่ตนเองยอมรับได้ และที่สำคัญคือไม่ลงทุนเกินตัว หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ทุกคนสามารถลิขิตชะตาชีวิตตัวเองได้ เชื่อมั่นในตนเอง ไม่หยุดพัฒนาขีดความสามารถ พยายามหาความรู้ทางการเงินให้ได้ หัวใจสำคัญก็คือในแต่ละเดือนรายรับต้องเพียงพอกับรายจ่าย ไม่เลือกใช้วิธีการแก้หนี้ผิดๆ จากการนำหนี้เก่ามาผูกหนี้ใหม่ เล่นพนัน เสี่ยงโชค หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่มีความรู้ เพราะจะยิ่งทำให้หนี้ทบมาก มากยิ่งขึ้น แล้วทำให้ปัญหาแก้ไขยากขึ้นไปตามลำดับ นอกจากเราจะแก้กรรมตามความเชื่อแล้ว การกระทำวิธีการดังต่อไปนี้จะทำให้เราไม่ต้องทุกข์กับการเป็นหนี้อีกต่อไป มีดังนี้ค่ะ ข้อแรก ข้อที่หนึ่ง คือ เปิดใจเตรียมแก้หนี้ นอกจากเราจะแก้กรรมตามความเชื่อแล้ว เราก็ควรหาสิ่งที่สร้างแรงจูงใจ และพร้อมลุกขึ้นมาปลดหนี้ เมื่อรู้ตัวว่าตนเองมีภาระหนี้สินมากเกินไปแล้ว การหนีไม่ช่วยให้หนี้สินหมดไป และยิ่งเราทำเป็นไม่สนใจไปเรื่อยๆแล้ว จำนวนหนี้ก็จะขยายใหญ่ขึ้น จนหมดหนทาง แก้ไขในที่สุด ข้อสอง คือ วางแผนเพื่อชำระหนี้ การวางแผนการแก้หนี้จะทำให้จัดสรรเงิน จัดลำดับความสำคัญของหนี้ และหาวิธีการที่เหมาะสม จะทำให้ไม่มีปัญหาทางการเงินตามมาภายหลัง เช่น หารายได้เสริม ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลง และขายของใช้ หรือทรัพย์สินมาแก้ปัญหาหนี้ก่อน แต่ถ้าทำทุกวิถีทางด้วยตนเองแล้ว ก็ยังไม่เห็นผล วิธีปลดหนี้ที่ต้องทำคือการติดต่อกับธนาคาร หรือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้เพื่อขอความช่วยเหลือ นี้คือจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดค่ะ ข้อที่สาม ลงมือตามแผนการที่วางไว้ ถ้าแผนการอยู่แค่ในกระดาษ แต่ไม่เคยนำมาปฏิบัติจริงเลย นี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร การนำแผนการนั้นมาปฏิบัติจริงตามที่วางไว้ ก็มีโอกาสบรรลุเป้าหมายได้มาก กว่าคนที่ไม่เคยลงมือปฏิบัติจริง ข้อสี่ อย่ายอมแพ้กับการปลดหนี้ง่ายๆ อย่ายอมแพ้ค่ะ แม้ว่าปัญหาหนี้นั้นจะยากลำบาก แต่ไม่มีอะไรที่ยากเกินความพยายาม เพราะถ้าหากยอมแพ้หนี้ก็ยังคงอยู่ และนอกจากนี้ก็ยังมีดอกเบี้ยเพิ่มพูนขึ้นอีกด้วย ดังนั้นอย่ายอมแพ้ เร่งปลดหนี้เพื่ออิสรภาพทางการเงินจะดีกว่า ข้อห้า หากำลังใจเพื่อใช้ปลดหนี้ โดยกำลังใจของคนในครอบครัวจากเพื่อนและจากคนรอบตัว เป็นกำลังใจที่ดี ที่จะทำให้จิตใจเข้มแข็ง มีแรงใจในการปลดหนี้สินได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้กำลังใจยังช่วยให้เรามีความพยายามที่จะปลดหนี้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของเนื้อหา แหล่งที่มาข้อมูลดีๆในวันนี้
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ